What are you waiting for? You're the light, you're the night, you're the color of my blood. You're the cure, you're the pain, you're the only thing I wanna touch. Never knew that it could mean so much, so much. You're the fear, I don't care, 'cause I've never been so high. Follow me through the dark, let me take you past the satellites. You can see the world you brought to life, to life. So love me like you do, la la, love me like you do. Love me like you do, la la, love me like you do. Touch me like you do, ta ta, touch me like you do. What are you waiting for? Fading in, fading out, on the edge of paradise. Every inch of your skin is a holy grail I've gotta find. Only you.
เป็นไงบ้างคะวันนี้มาถ่ายกับ Lisa
ถามพี่เหรอ
ค่ะ
พี่รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับที่ได้กลับมา <coughs> ร่วมงานกับเอสเธอร์อีกครั้งหนึ่ง
พอธีมวันนี้นะคะ มาในแบบที่
<coughs>
สวยงามสวยหล่อกันเลยทีเดียวพี่ใส่สูทเนาะใส่แบบว่าเดรสเข้ารูปอะไรเงี้ยเป็นอะไรที่แปลกตา
ใช่ ปกติเราจะไม่ได้ถ่าย feel นี้เนาะ มันจะเป็นแบบโตๆหน่อยอะไรเงี้ยอืม
ใช่ อันนี้อันนี้จะดูแบบโตหมายถึงอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่อันนี้ค่ะ อันนี้ อันนี้สิคะ เราถ่ายอันนี้นะคะ
เดี๋ยวแล้วนะคะ
<coughs> เออ ขอขอน้ำสักแก้วนะฮะ เออก็นั่นแหละครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นความรู้สึกที่ดีถ่ายกันเร็วมากครับ
ค่ะ
แล้วก็บรรยากาศสนุกสนานดี
ค่ะ พี่ๆแต่ละคนน่ารักมาก
ค่ะนะ
เป็นกันเองมากค่ะ
ใช่ครับนะฮะ แล้วก็อาฝากถึงนิตยสารเล่มนี้หน่อย
ค่ะ
เขาจะวางแผงเมื่อไหร่นะคะ
ค่ะ ก็วางแผงเมื่อไหร่คะ
อ่า
ปักหลังกรกฎา
ปักปักหลังกรกฎาค่ะเอสเธอร์
ใช่ค่ะ ก็ฝากติดตามชมเราสองคนด้วยนะคะ บน Lisa นะคะ เป็นเซตที่สวยงามแล้วก็อยากให้ติดตามชมค่ะ
ใช่ครับ
High. Follow me through the dark, let me take you past the satellites. You can see the world you brought to life, to life. Yeah, I'll let you set the pace.